ถ้าไม่มีแสงสว่างกระจ่างล่า ต่อให้มีพันดวงตาอย่าหวังเห็น แสงที่ส่องมองให้ซึ้งจึงจำเป็น โลกร้อนเย็นก็เพราะแสงคงแจ้งใจ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ได้ปรารภการทำบุญอันยิ่งใหญ่ประการหนึ่ง นั่นคือการให้ เรียกว่าบุญตา การให้หรือภาษาพระเรียกว่าทาน ก็เป็นสิ่งที่ทุกๆท่านรู้จักกันดี แต่โดยมากก็เป็นทานธรรมดา ยังมีความห่วงอาลัยในวัตถุสิ่งของในทานที่ตนกระทำไปบ้าง จริงๆแล้วผู้ให้ทานที่สมบูรณ์นั่นเรียกว่าทานบดี หรือผู้เป็นใหญ่ในทาน นั่นคือการบริจาค บริจาคกับทานนี่ต่างกันนิดนึง ฐานะการให้บางครั้งยังหมายถึงของทั่วไป และผู้ให้ก็ยังอาลัยแหนหวงทวงสิทธิ์ในสิ่งของนั้น แต่ปริจาคะหรือบริจาคท่านก็หมายถึงการให้ แต่เป็นการให้คือการสละออกภายใน โดยเฉพาะสละความเห็นแก่ตัว ความห่วงหาอาลัย ความยึดมั่นถือมั่น พูดรวมๆว่าสละกิเลสออกไป ทีนี้ในปัจจุบันคำว่าปริจาคะหรือบริจาคเราเอามาใช้ ก็มักจะใช้กับการให้ในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คือเป็นประโยชน์มาก มีบุญมาก พระโพธิสัตว์ คือผู้ที่บำเพ็ญบารมีที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ โดยเฉพาะนิยตโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ที่ได้รับการพยากรณ์ คือรับรองว่าสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแน่ๆ เรียกว่านิยตโพธิสัตว์ หนึ่งในคุณงามความดีบารมีที่ท่านกระทำเรียกว่าปัญจมหาบริจาค ปัญจมหาปริจาคะก็คือการบริจาคที่ยิ่งใหญ่ห้าประการ นั่นคือการบริจาคทรัพย์สิ่งที่เป็นที่ชอบใจของตนหนึ่ง การบริจาคอวัยวะ เรียกว่าอังคะปริจาคะ อวัยวะ ดวงตาหรือส่วนใดส่วนหนึ่ง นี่เรียกว่าบริจาคอวัยวะ อันที่สามบริจาคชีวิต เพื่อรักษาธรรม อันที่สี่ก็สามารถบริจาค ลูกและก็ประการที่ห้าการบริจาคภรรยา นี่เราฟังดูแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เป็นเรื่องที่ ทำได้ยาก หรือผู้ที่ ยึดในความคิดเห็น ในเสรีภาพก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมต้องให้คนอื่นกระทำอย่างนั้น แต่ก็ต้องยอมรับว่านั่นคือวิสัยของพระโพธิสัตว์ ผู้ที่จะได้เป็นตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เราเองผู้เป็นกัลยาณปุถุชนเป็นคนดีทั่วๆไป ยังไม่ได้สำเร็จเป็นอริยบุคคล ทั้งโยมทั้งฉัน เราก็ ทำได้ไม่ครบทั้งห้า ข้อใดข้อหนึ่งที่เราทำได้เช่นบริจาคทรัพย์สิ่งของชอบใจของเรา กล้าสละให้คนอื่นนี่ทุกท่านก็อยู่ในวิสัยที่ทำได้ แต่ก็ทำกันอยู่บ่อยๆอ้าวต้องยกระดับขึ้นมา เป็นทานอุปบารมีที่สูงขึ้น ซึ่งในวันนี้ ก็จะมา แจ้งข่าวบุญ แจ้งความดี โบราณเรียกว่าบอกบุญนะก็คือการสื่อสารความดี นะอย่าลืมความหมายนี้ว่าบอกบุญก็คือบอกความดีให้ทราบกัน นั่นคือ อังคะบริจาคะการบริจาค โดยเฉพาะดวงตา นั้นความสำคัญของการบริจาคดวงตา อย่างบทประพันธ์ เบื้องต้นที่ได้หยิบยกมา ต่อให้มีแสงสว่างกระจ่างล่า ถ้าไม่มีพันดวงตา ต่อให้มีพันดวงตาอย่าหวังเห็น หมายความว่าต่อให้โลกนี้มีแสงสว่างมากเพียงไร ถ้าไม่มีแสงสว่างเรามีดวงตามากเท่าไหร่ เราก็มองไม่เห็นหรอก นั้น แสงสว่างจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ไม่แพ้กับดวงตา หรือ พุทธภาษิตที่ญาติโยมได้ยินได้ฟังกันบ่อย หรือบางครั้งพูดถึงเรื่องการบริจาคดวงตาพระท่านต้องหยิบยกมา ทีปโทโหติจักขุโท ผู้ให้ประทีปโคมไฟชื่อให้จักษุ ในทางตรงกันข้าม ผู้ให้จักษุคือดวงตาก็คือผู้ให้แสงสว่าง เพราะอะไรล่ะ ถ้ามีดวงตาแต่ไม่มีแสงสว่าง ก็มองไม่เห็น มีแสงสว่าง แต่ไม่มีดวงตาก็มองไม่เห็น นั้นคุณค่าก็เท่ากัน ดังนั้น ผู้ที่บริจาคดวงตา นับว่าเป็นบำเพ็ญมหาบริจาคในข้ออวัยวะแล้ว ก็ยังเป็นการ เรียกว่าทำ สิ่งที่ทำได้ยาก ตาดีได้ ตาร้ายเสีย คือร่างกายของเราเนี่ยมีคุณค่าน้อย เทียบกับแม้กระทั่งเทียบกับสัตว์ตีเป็นมูลค่าเนี่ย วัวตัวหนึ่ง ล้มตายแล้ว ขายได้เกือบทุกส่วนละ กะโหลกเนี่ยเขาก็ยังเอาไปประดับบ้านนะ เนื้อก็เอามากินได้ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนหนังมาทำ กลองทำหน้ากลอง คนเราตายเนี่ยกลายเป็นศพ เป็นที่รังเกียจยามมีชีวิตแหมรักมากบางครั้งตายปุ๊บ ไม่ถึงชั่วโมงดีต้องรีบเอาออกจากบ้านไปวัด ถ้าตีราคามูลค่าอย่างนี้ ทางกายเราสู้สัตว์ทั้งหลายไม่ได้ แต่ พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ฉลาด พระองค์เรียกว่าเป็นนัก เศรษฐกิจที่ยอดเยี่ยมก็ได้ ทำสิ่งที่มีค่าน้อย ให้มีค่ามาก กลับทำให้ร่างกายนี้ซึ่งมีค่าน้อย เป็นที่ตั้งของความดีความงามสูงสุด แม้กระทั่งพระนิพพาน นี่เรียกทำของน้อยให้มีคุณค่ามาก ดังนั้น เราจึงพบว่า เมื่อ เราเสียชีวิตไปการบริจาคดวงตาเขาก็ไม่ได้ พาเอาไปตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่หรอกนะก็ไม่ต้องห่วงว่าใครจะมายื้อแย่งไป นะก็เมื่อเราเสียชีวิตแล้วซึ่ง ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร นั่นเราก็ได้ เรียกว่า ส่งต่อ แสงสว่างคือชีวิตใหม่ให้กับผู้คนคือดวงตาก็ได้ใช้งาน และ เราเองก็ได้ทำกายที่ มีค่าน้อย ให้เป็นประโยชน์มาก เป็นบุญบริจาคใหญ่ก่อนที่จะจากโลกนี้ไปด้วยซ้ำไป ก็เป็นบุญติดตัวตนไป ดังนั้น พระท่านถือว่า กายนี้ที่ดับไป จิตนี้ที่ดับไปการ จุติการอุบัติใหม่ก็ไม่ใช่จิตดวงเดิมนะไม่ใช่กายเดิม เพราะฉะนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันกับความเชื่อ บางคนก็อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน ว่ากลัวบริจาคไปแล้วร่างกายไม่สมส่วน อวัยวะไม่ครบถ้วนกลัวจะเป็นคนพิการ อ่ะ แต่ถ้าไม่ดีพระพุทธเจ้าจะสอนจะบอกทำไมล่ะ นั้นต้องเป็นสิ่งที่ดีสิพระพุทธเจ้าสอนสิ่งที่ถูกต้องดีงาม และเพราะการ บริจาคเพราะการให้ มีพุทธภาษิตหลายบทนะกล่าวรับรองไว้ เช่นท่านบอกว่า อัคคัสสะทาตาเมธาวี สุขังโสอธิคัจฉติ ผู้มีปัญญา ให้สิ่งที่ประเสริฐ ย่อมได้รับสุขที่ดีเลิศ นี่หมายความว่าเราให้อะไร กลับเหมือนกับว่าได้สิ่งนั้นที่มีคุณภาพดีกว่า เศรษฐนันโท เศรษฐมุกเปติฐานัง ผู้ให้สิ่งที่ประเสริฐ ย่อมถึงฐานะที่ประเสริฐนี่ก็เหมือนกันก็กล่าวรับรองไว้ แม้กระทั่ง อัคคทายีวรทายีเศรษฐทายีจะโยนโร ทีคายุยสวาโหติ ยัตถยัตถูปปัชชติ ผู้ให้สิ่งที่เลิศ ผู้ให้สิ่งที่ดี ผู้ให้สิ่งที่ประเสริฐ จะบังเกิดในที่ใดๆก็เป็นผู้มีอายุยืนยาวและเป็นผู้มียศ หากถือตาม ธรรมภาษิตอันนี้ ก็หมายความว่าเราให้ดวงตา ซึ่งก็เป็นมังสะจักษุคือเป็นตาเนื้อ ซึ่งก็เป็นตาของเรานี่แหละตาดี แต่เมื่อเราให้ตาที่ดีแล้วก็ได้รับสิ่งที่ประเสริฐกว่า กลายเป็นว่า ข้อหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าคง สรรเสริญไว้ว่า พระองค์เนี่ยมี มหาปุริสลักษณะ มีโหเฮงนะมีอวัยวะ ในเรื่องของดวงตาเนี่ยท่านก็ บอกว่ามี พระเนตรดำคลับดุจดังตามฤคะ ก็คือเนื้อคือกวางตาดำสวยเหมือนกวาง ตาดีนี่คือสวยงาม แจ่มใส มีอำนาจ เห็นไวและเห็นได้ไกล อันนี้ท่านตาดีท่านบอกอย่างนั้น นะคือสวยงามตาดำก็ดำเหมือนตาของกวางลูกกวางตาใส แจ่มใสไม่เคลือดูแล้วไม่เศร้าหมอง ดูแล้วผ่องใส บางทีเราชมคนที่มีรอยยิ้มยิ้มทั้งหน้ายิ้มทั้งตาเนี่ยเหมือนตายิ้มได้ และที่สำคัญก็คือ มองเห็นว่ามีอำนาจ นะคนมีอำนาจก็มีดวงตานะมันมองคนมีจิตตานุภาพมากเนี่ยมองเหมือนสะกด นะเราดูเหมือนสัตว์เนี่ยบางทีงู มองหนูล่าเหยื่อ มีอำนาจคนก็เหมือนกัน บุญบริจาคของดวงตาคือมีอำนาจดวงตา สามารถที่จะคุมคนสะกดคนได้ มองเห็นตาแล้วกลัวจะจะไม่ใช่กลัวด้วยความกลัวแบบ เขาดุร้ายไม่ใช่แต่เป็นความเกรง แต่เกรงเนี่ยเรียกว่าเขาดีเราเกรง แต่กลัวเนี่ยเราเพราะเขาไม่ดีจะเป็นภัยแก่เราเรากลัว เห็นแล้วคนก็เกรง มองเห็นได้ไว แต่ที่สำคัญเห็นได้ไกล นี่อานิสงส์ดีขนาดนี้ของการบริจาคดวงตา เราเปลี่ยนมังสจักสุตาเนื้อที่ธรรมดาให้เป็นตาที่สมบูรณ์ที่ดีกว่านั้นเพราะว่ามี ทิพย์มีอำนาจที่มองเห็นได้ไกลสวยงามยิ่งขึ้น ดังนั้นท่านบอกว่าเราบังเกิดในที่ใดมีอายุยืน มีอายุยืนอายุยืนยาว อายุปีก็ อาจจะให้กันไม่ได้หรอกเราก็ปรารถนาอายุยืนนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญ แต่อายุที่พระท่านให้พรเนี่ยว่าขอให้มีอายุมากๆไม่ได้หมายถึงอายุกาย แต่หมายถึงอายุทางใจ ก็คือมีพลังชีวิตมีจิตใจที่แจ่มใส อายุกายคืออายุปี ส่วนอายุทางใจก็คือพลังชีวิตบางคนอายุปีน้อย แต่อายุใจนี้สูงมีพลังใจมีพลังชีวิตสูง ฝรั่งบอกว่า add life in years not add years in life เติมความสดชื่นความมีชีวิตชีวาในแต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านไป อย่าเพียงเติมแค่ตัวเลขให้กับเรานะต้องเติมความสดชื่นก็คือพลังชีวิตนะ นั่นคนแก่บางคนอายุปีก็มากเราเรียกว่าผู้สูงอายุนี่ดีนะเรียกผู้สูงวัยนี่ไม่ดีหรอกเลยเสื่อมมากผู้สูงอายุ นะหลวงปู่ปัญญานันทะเก้าสิบหกปีอายุกาย อายุใจก็สูง ตอนไม่เทศก็คือไม่เทศนั่งนิ่งๆแต่พอแสดงธรรมยิ่งเทศยิ่งพูดพูดไม่หยุดนะยิ่งเทศยิ่งมีกำลัง ตอน จะไปกิจนิมนต์ถ้าเกิดคนก็ไม่รู้ขับรถมาจอดแล้วไปบอกท่านท่านจะขึ้นรถรูปแรกเลย ลำบาก ลูกศิษย์พระหนุ่มต้องคอยไปห้ามไว้นะแต่บอกกันไว้ว่าต้องแจ้งท่านหลังสุดให้พร้อมแล้วก็แจ้งท่านทุกรูปพร้อมแจ้งท่านจึงไปได้ถ้าไปบอกท่านก่อนเนี่ยท่านจะไปอย่างไวนั่นคือพลังชีวิตมีพลัง active มากมี energy สูง นั่นตกลงว่ามีอายุยืนยาวทั้งกายทั้งจิต มียศโดยเฉพาะเกียรติยศคือเกียรติที่เกิดจากยศที่เกิดจากความดี และบริวารยศ ดังนั้นก็ขออนุโมทนาและก็บอกบุญคือแจ้งข่าวบุญที่ประเสริฐที่ได้ร่วมกันทำบุญอันยิ่งใหญ่การบริจาคดวงตา เผื่อว่าแม้นเราจากโลกนี้ไปแล้วร่างกายเราก็ไม่ได้นำพาไปสามารถที่จะให้เป็นประโยชน์ส่งต่อชีวิตใหม่เป็นแสงสว่างแห่งชีวิตใหม่แก่ผู้ที่ ขาดแคลนแก่ผู้ที่ ลงทะเบียนที่จะรอรับผ่าตัดดวงตาเขาก็ได้ประโยชน์เราก็ละความยึดถือในกายพร้อมได้บุญใหญ่เนี่ยบุญหลายชั้นก็น่ายินดีแต่ก็ฝากส่งท้ายว่า ดีที่สุดดีให้ได้สามชั้นในเรื่องของการบริจาคดวงตา ดีที่หนึ่งก็คือเราบริจาคด้วยตนของเรา นะเริ่มต้นแสดงความจำนงแสดงความประสงค์ทำด้วยตนก่อน ดีที่สอง ก็ชักชวนผู้อื่น เรารู้ข่าวก็บอกบุญต่อ นะ บอกบุญต่อแจ้งบุญต่อว่าเนี่ยบริจาคดวงตาดีอย่างนี้ไม่มีหรอกตาโบตาอะไรอวัยวะไม่ครบถ้วนนั่นเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนี่เราก็สามารถบอกบุญชักชวนคนอื่นกันได้ และดีที่สาม ก็สนับสนุนให้กำลังใจผู้ที่ทำความดีทั้งที่ผู้บริจาคทั้งผู้ที่เป็น ผู้นำเป็นผู้เป็นผู้นำบุญในการเชิญชวนให้เขามีกำลังใจทำเรื่องดีๆต่อไป ก็ขออนุโมทนาในทานบริจาคอันยิ่งใหญ่ของทุกท่านขอเจริญพร